สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็ จะมาผัดหมี่ ซอส พริกกันนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำมันหมูนะคะ เจียวด้วยมันมันแข็งนะคะ เราเอาหนังออกนะคะ แล้วก็ เอามาเจียวนะคะ แล้วก็จะใส่ หอมแดงนะคะ ลงไปผัดให้หอม นี่ค่ะ อันนี้ก็ เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะ ก็คล้ายๆกันนะคะ เพียงแต่เปลี่ยนจากซอสแดงมาเป็นซอสพริกนะคะ อันนี้เราก็จะใส่เนื้อหมูนะคะ ถ้าเป็นหมูสามชั้นได้ก็จะดีนะคะ จะอร่อยแล้วก็เนื้อนุ่มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่มะขามใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เพราะวันนี้มีน้ำตาลมะพร้าว เมื่อเราผัด หมูสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปก่อน ใส่น้ำปลานะคะ เริ่มกลิ่นหอมแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวนะคะ บาลังพยอมเอาไปใส่ตู้เย็นเข้าไว้แข็งเลย เนื้อแน่นเลย นี่ค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวก็จะทำให้อร่อยมากขึ้นนะคะ หรือเราจะใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ ถ้าทำขายนี่ส่วนมากเขาก็จะไม่ได้ใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ ใช้น้ำตาลทรายล้วนๆนะคะ แล้วเราก็จะชิมรสนะคะ เพื่อให้รสเขา เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ สงสัยจะต้องเปลี่ยนเป็นซอสแดงซะแล้วนะคะ เพราะว่า ซอส ซอสพริกซื้อมานะคะ รู้สึกว่า ไม่ค่อยดีเลยนะคะ คือรู้สึก เหมือนว่า คือใสเกินไปนะคะ ก็บอกไม่ถูกนะคะว่าเพราะอะไร เพราะว่ารู้สึกว่า เขาเหลวเกิน แต่ถ้าเป็นวันเดือนปีก็ยังไม่หมดอายุนะคะ ไปหมดเอาปีหน้านู้นนะคะ พอบาลังพยอมนี่ซื้อของนี่จะต้องเช็ค เช็คก่อนนะคะว่าวันเดือนปีหมดอายุเมื่อไหร่ ถ้าเรากินนาน เราจะต้องให้เลยเวลาไปเยอะๆนะคะ หรือว่าได้ของผลิตใหม่ก็ดี อันนี้ก็หวานลงตัวใช้ได้นะคะ เค็ม เปรี้ยวนะคะ ลงตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเส้นหมี่นะคะ เป็นเส้นหมี่ ของไวๆนะคะ เคยกินตราสิงโต แต่วันนี้ตราสิงโตหมดนะคะ ก็เหลือแต่เส้นหมี่ไวๆนะคะ ซอสพริก เดี๋ยวต้องไปดูใหม่ ว่า ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะเคยซื้อมาหลายๆชนิดนะคะ บางชนิด ก็อย่างที่ว่านะคะ ทั้งๆที่ วันเดือนปีนี้ยังอยู่อีกยาวไกลนะคะ แต่ของกลับมาเสียนะคะ อันนี้ถ้าซื้อของตามห้างร้าน ต้องดูให้ดีๆนะคะ นี่ก็เสียไปอีกแล้วหนึ่งขวด แล้วเราก็จะใส่ถั่วงอกนะคะ นี่ค่ะ ใส่ถั่วงอก เขาบอกสมัยโบราณนะคะ เขาบอกว่า ถ้าใครผัดหมี่ เขาจะบอกว่านั่นงานใหญ่อีกแล้ว เขาจะไม่บอกว่าผัดหมี่นะคะ ถ้าบ้านไหนผัดหมี่ เขาจะบอกโอ้โหวันนี้งานใหญ่อีกแล้ว ก็คือสมัยโบราณนะคะ ถ้าเป็นงานแต่งงานบวช งานขึ้นบ้านใหม่ งานโกนจุก อย่างแรกเลยที่ต้องมีคือผัดหมี่นะคะ ต้องมีทุกบ้านทุกงานนะคะ สมัยนี้ก็จะดูรู้สึกว่าจะห่างหายไปนะคะสำหรับ ประเพณีอันนี้นะคะ อันนี้เราก็จะใส่หอมนะคะ ใส่ต้นหอม น่ากินไหมคะ แล้วเราก็จะใส่ไข่หั่นฝอยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มเพิ่มสีสันแล้วก็ เพิ่ม <coughs> คุณค่าทางอาหารนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยหอม น่ากินมาก เป็นของโปรดอีกหนึ่งชนิดนะคะ ชอบกันทั้งครอบครัวนะคะสำหรับผัดหมี่ นี่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับหมี่ ผัดหมี่นะคะ ผัดงานใหญ่นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ